สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รถบรรทุกดีๆนะครับแหล่งรวมรถรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนักนะครับ สำหรับสาวกฮิตาชินะครับรถแบ็คโฮนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับของฮิตาชินะครับ แซด เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ เอช นะครับ ห้า จี ด้วยนะครับตัวนี้ <coughs> มีกล้องหลัง เดี๋ยวเดินดูรอบๆกันก่อนอ่ะกล้องหลังนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับกล้องหลัง รถสวยมากนะครับ บูมาไม่มีดามนะครับ รถสวย เครื่องดีปั๊มดีนะครับ เอวแน่นนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเดินทางมาดูรถได้นะครับ มาไม่ถูกนะครับเข้าไปใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆนะครับแล้วกดนำทางมาได้เลย เหมาะสำหรับ งานหินนะครับ งานหนักนะครับสนใจสอบถามได้เลย เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อให้หน้าจอนะครับมีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรืออยากเดินทางดูรถที่ร้านนะครับก็มาได้เลยนะครับ เข้ามาลองขยับลองตักดูได้ครับ เอวแน่นทำงานไวนะครับโรลเลอร์ไม่มีขัดนะครับ แท็กครบนะครับไม่ไม่มีหลอเลยนะ สนใจยังไงนะครับทักถามได้เลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสนใจคันไหนซานี่หรือฮิตาชินะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ